สวัสดีค่ะ หนูแอดมินตู่จากช่องคนชอบหมอลำ Channel ค่ะ
สวัสดีครับผมแอดมินอันจากช่องคนชอบหมอลำ Channel ครับ
แอดมินอ่านคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะนำเสนอในวันพิเศษค่ะ
ใช่ครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
แอดมินอ่านคะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งคือผู้ที่มาสร้างกระแสให้วงการหมอลำคึกคัก และได้รับความนิยมจากผู้คนจำนวนมาก ไม่เฉพาะในภาคอีสานเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงผู้คนในภาคอื่น ๆ ด้วยค่ะ
ใช่ครับ การเกิดขึ้นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือเป็นผู้มาจุดกระแสให้วงการหมอลำเมืองไทย ให้มีความคึกคักจริง ๆ ครับ
ในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นวันพิเศษของน้อง พวกเราสองคน แอดมินตู่และแอดมินอันในนามของช่องคนชอบหมอลำ Channel มาร่วมอวยพรวันเกิดให้น้องกันค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์แห่งวงการหมอลำเมืองไทยครับ
ในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ ขออวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งมีแต่ความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีพลังกายพลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้แฟนๆ ได้ชื่นชมตลอดไปนะคะ ขอให้ชื่อเสียงโด่งดังยิ่งๆขึ้นไป เป็นที่รักของทุกคนตลอดไปค่ะ
ปังปังปังมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษที่มาอวยพรให้น้องอุ๋งอิ๋งโดยเฉพาะนะคะ
ครับแอดมินตู่ก่อนจะจบคลิปนี้มีอะไรจะฝากไว้เป็นพิเศษเนื่องในวันพิเศษนี้อีกไหมครับ
ค่ะ แอดมินอ่านก็ฝากไว้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของชาวอีสาน เรื่องไคอ้อ ชมพร้อมกันทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ เป็นภาพยนตร์ที่ผู้คนกำลังเฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะ
ครับแอดมินตู่ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องคนชอบหมอลำ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปกับเราสองคน แอดมินอั๋นและแอดมินตู่ค่ะ สวัสดีค่ะ